พพาวักบไกินอยู่นี่เลยทุกคนเลยเพราะว่าเราม่มีเวลาจะสุกแล้วล่ะเอ้ากิกกินกินกินกนกินกิกินกินนี้นลิยังแก่บกนกิมีนนนกิเนกินกินนกิน ชาสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีย่ำเสียวตอนนี้กากำลังมาสอยงานดองเออยเออยิ่นก็เฮืนนี่ละพี่น้องเมื่อคืนนี่กอ้กำลังงานดองอยู่ดีๆพอกำลังเต้นลมโงอยู่ฝนฟาดลงมาขนาดเลยตอนนี้ก้พาพัเดียวกำลังลมโง่ลม,ลมไปเลยอยู่นี่มันดาเคยๆทั้งหลายแต่กับพี่น้องสอยงานลำเดียวนี่ Mùi cũng mùi chút, có khoảng 2 tô là mùi nè Đây, cái này phải cháy đi Rồi cháy hứ, bên cười không bảo tổ Hứ, làm cười đây Bị cười đi, cười đi coi xong เวิร์ดโลดบาทนี่ทีมฮอกถือว่าตื่นสายทุกคนหรอหวังเมื่อคืนนี่นะขาดเตลบงมาลื้นข่าไปการอึ่งมาลื้อได้มาทั้งหมดเมื่อคืนนี้อึ่งนะได้มาลงโย่มาได้ไปช้ำมาได้ไปเมื่อคืนนี้เด็กโตโต เขย่าไปกานอึ้งเร็วเมื่อคืนนี้เขาอึ้งบ่ด้วยฝนตกจำนี้ขอได้มันยาไไหวพนโตกระไรประจัยนะยังโผล่กามาเดนี้เนี่ยกันเป็นเคยทำไมเร็วโอ้ยกามาเติองแล้วก่อย บัณฑิตมาพักชิ้นช้ยอ,นอ,นนอยนนดเดา๋ยววาทุกคนเลยครับพ,พ,พี่พักคนน้อยนี่แน่นแล้วเลยนของแห้เลยมรพเดี๋ยวพักไปอยู่บ่ได้ยกระจายมันจะไปยังไงเชื่มือห้เคยมาบัณนีตก็ปิงกินอยู่นี่เลยด้ทุกคนเลย,ยเพราะว่าเฮาพีม่มีเวลาไปหากินนะกินอยู่นี่แล้วก็แล้วโลยประมาณนี้ละปิงจีกินกัน ปิงนี้ก็ะสันฉุกโอ้เริ่มเหียวมหยแล้วจะสวาดทางนี้กันนบินบินเด็กดีนด็นบินนี่โอ้บินได้เฉีบแล้วเบ่กันโอ้จะสุกแล้วอ่ะโอ้ ราแล้วนี่นางเข็มโอ <laughs> ้ห้ยด้โอ้เหนียนนี้ได้เฉบนี่เอาใจตึงแพ่งตูมาอันนี้ช้อยด้ใช่เสร็จแล้วเสียงตู้แลวทุกคนเอ้ย

้าตัดมือได้ตาดูมีเม่นในชั้นเดี๋ยเมนเอามาแล้วมันบอเออะปาเออน่ก็ต้ไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาา้โคได้ห่างวนะยย่ห่ะนี่ตุยตเจียวนี้ใครใชล่ะเนี่นี่เจว เลือกข้าวหาใจก็เลือเข้าอใจในนีเข้าวไเข้ากกะมาจิมมือหาใจล้วนกินหญาแล้วกันเออใจแซ่บบอกคอยปิ้งคือกินอ่ะเฮ้ กินแบบนี้เลยแซ่บตุกเลยซอยก็เยอะเหมือนซอยอยู่เฮงซอยอยู่ไปเลยเนี่ยนี่ยังแซ่บเลยเนี่ยบ้ผมมีก๊องชองได้ซอยแล้วนี่ก็ถือว่าไปเห็นงานเพิ่อเห็นงานมาลดกี่แล้วอยู่นีแล้วและเคยซุ่มทิมเคยซุ่มทิม เห็ดยูเห็ดกินอยู่นี่นะ่ะกินข้าพร้อมเสียงเพลงนี้ทุกคนเ้ยขึ้นหดเสียงเพลงนี้ก็ง่ายเด้อยยยยยายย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 ยกยย บบกินบ่ปิงน่ะกินแต่ช่วยจุ๋นะบ่กินชยจู๋บ่คิดกินแต่ชอยจู๋โอ้ฟาตุมาแล้วลุยโหลดเด็นจำแจวเพลิดโหลดโอ้ยไปไม่ปีกโอ้อยแจวเพลิดนี่โอ้เคยไหมกับพักเป็นเนาะ นั่นเลยได้โตเมื่อคืนนี้มากมาเดี๋ยวนี้นะได้โตเมื่อคืนนี้นะอึ้งนะซิบปลายโต้เลยกูยโบเชื้อแถวโบเอามาให้กินนี่เชื้อมันขายมาละโอ้โหจะได้เพิ่มเติมปีกินมาละน่าขอเพิ่มกินอึ้งเราขอเพิ่มกินเนี่ตัวนี้เลยเชื้ออึ้งยังประ판หมูกิน มีปิ abei, yeah. yeah. okay. Now, point, ้งละแต่ก okay. ็เอาปิงกินมาแล้วเป็นต้นมีมาตุยตุยทุกคนนี่โอ้โหตัวนี้โลดเศษๆเนอะันี้เนาะถ้าเขาเห็ดคอยเห็ดลาบนี่บบเช็บช้ำกินอยู่เฮงนี่ได้สำหรับคอยได้ ปัจจัยแห่งเต็กเป็นเป็นเคยดูในปัจจุบานนะกินแบบนี้เลยอินะ่มเนาะ <c oughs> มันนังติดชินดชชด้นน, <c oughs> นี่เลยแซ่บสุดนี่ยยออดดเเลมนนี่ป็าา

กามาฮาผูแฮเจ้าชาวเมื่อวานี้นี่เงินเพนแบบห้าร้อยคนเทุกคนเลยนี่จะเปไหก็ยึดเป็นผู้ก็เดียวเมืวา้ยังขึ้นผู้ละเชื่อเงินจะพูนะโอ้ผู้ลายก้อยอ้าคนมาไลน์มาในผ้บิมีหัวทางเฮานี่

บุกตุ๊บลามุกดาพเขาันว well> ันนี้ว่าันนี้คนเยนี่วันนี้ายเียน านก็ถือว่าจบเป็นที่เยียบห้อยทุกคนเอ้ยบิไดไทายให้ทุกคนเบิ่งรายละเอียดชัพราวาเพลงเสิงตู้ดังขนาดยานตีดเกิิตเพลงเขาก็เลยถ่ายเขาเบิ่งจัคเล็กแจ็น้อยละดื่นบิมีแนวลงทุกคนเอ้ยว่าบิดีถ่ายคลิปแต่จงสองสามเมื่อที่ผ่านมานะว่าได้ทะได้ชอยงานดองคราวนี้ละบันี้การจะได้ไปหาถ่ายคลิปป,ปกติแล้ววันนี้เอ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้เช่นนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปนาพอกันใหม่สบายดี